ไฮโยสวัสดีครับทุกคนผม Black Eagle Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรียวมะใน rank Commander สาม ถูกต้อง Commander สาม จะเป็นยังไง ไปดู เอาล่ะ เราจะไปในตำแหน่ง Off Lane นะ เพราะเราจะเล่นเรียวมะ ไปเลยครับ เราแบนซิโป้ดีลิน very high นะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตัวต้นเกมทางนั้น และแน่นอน เราจะเอาเรียวมะไปสู้ อือหือ สุดยอดไปเลยครับ ผมจะมาเล่นเรียวมะใน rank Commander
แล้ว
อือหือ ระบาดจัดใน rank เอาไงละทีนี้ เรียวมะแพ้ลิกเตอร์ แต่ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกลิกเตอร์ ตัวมันต้องแบบว่าอะไรดีอะฟอร์เรนก็ไม่ได้ปะเยน่าเหรอ ไปเยน่า let's go
เป็นฝ่ายเลือก
แล้วดูมันดิเรียวมะโล่ฟ้า สุดยอดเลยครับพี่ผมเก็บเม็ดก็ไม่ได้เก็บแต่ไม่เป็นไร เขากดได้ก่อนก็ต้องให้เขาแหละ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปกันเลยครับเรียวมะ ดูซิมันจะออกอะไรรองเท้าเหรอ ก็ดีนะรองเท้าเร็วดี แต่ส่วนตัวผมชอบออกแบบเป็นดาบสองร้อยห้าสิบมันแรง แรงมาก ระยะประชิดเราน่าจะสู้มันไม่ไหวนะ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ต้นเกมถ้ามันอัพหนึ่งนำนี่ไหลคีปชิวเลย มาหรอก เฮ้ยแวนไปกลาง มันจะโผล่มาไหม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
จื๊บมันยังมาแล้ว มันมาแล้ว เอา passive เด้งอย่างนี้ passive เด้งอย่างนี้ ผมจะรอมันออกมานะ นี่ไง โดนตอด พอพอได้อยู่ มันจะเอานกฮูกหรือเปล่า รอลาดอย่างเดียว หรืออยู่ในพุ่ม ไม่เอานกฮูกนะ ข้างบนนี้เดือดมากเลย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่อง
อันนั้นเรียบร้อยครับ ชึบซิกแซก ยางยาง กดคีปรอให้มันตีคีปเราตายนะ เดี๋ยวมา ถ้าไม่มาเอาคีปนี้ถือว่าน่าเสียดายมาก ตัวต้นเกม โดนกดเลนแบบนี้ รอดยากนะครับ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันโดรา
เดี๋ยวผมจะรอมันเผลอนะ เราจะเบิร์ดมันให้ตายในชุดเดียว นาคอสก็กำลังจะมาเติม หรือเปล่า ทำอะไร เฮ้ย แหม่ทีเผลอ ไอเราก็บอกว่าจะทีเผลอ ไม่เป็นไร กดเลน
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
เรียบร้อยครับ ตังนั้นเป็นของเราแล้วนะ อะทึบอะทึบ นายพลาดแล้วล่ะ นายพลาดแล้วล่ะ ปุ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> บังอาจยิ่งนัก เอาเรียวมะของผมไป
ฆ่าได้ทั้งนั้น
บังอาจยิ่งนัก ต้องกลับมาเล่นเมนเก่าเลยเนี่ย เล่นไปก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรอกครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เยน่า ตัวมันก็เก่งนะ คือตอนแรกผมก็ เล่นเยน่านั่นแหละ แล้วผมก็เบื่อก็เลยมาเล่นเรียวมะแทน
ความเชื่อใจนั้น
พอเยน่าติด meta ปุ๊บ คนมันหยิบเยอะไง เสร็จปุ๊บทีนี้อะไรล่ะ เล่นมาเป็นปีๆ เรียวมะอยู่ดีๆ มีนักแข่งเอามาเล่นปุ๊บ ดอยเซอร์ให้ขึ้น tier A จาก tier F จริงๆตัวมันไม่ใช่ไม่เก่งนะ แค่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ถามว่า
โจมตี
กากไหม
เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ก็ ก็ประมาณหนึ่ง <laughs> มันก็ไม่ได้เก่งเลิศเลออะไรขนาดนั้น
An enemy has been
คือ ไม่ไหว เอาเลือดดีกว่า
Double kill.
อือหือ จริงๆผมควรไปแท็กกลางนะ อันนี้ค่อนข้างพลาด
ผลไม้พิเศษ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ลำมันเลยลูก อยู่ไหม อยู่ด้วย โผล่มาสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิธีนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะ ถ้าเกิดว่าเมจเขาเติมแล้วอาจจะตายได้เลย ปุ้ง ปุ้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่านะ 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 ผมเบิร์ดนะ อายาง อายาง ใจเย็นๆ เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวโดนเบิร์ดชุดเดียว ใช้หนึ่งยัง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยังนะโอเค ไปแล้วจ้า
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ผมไปแล้วจ้า เอ้ย มันจะกันไหม นาคอส ไหวแน่ นาคอส แต่บนนะไม่ไหว สอรอเลยพี่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เชื่อใจนั้น
อ่า เดี๋ยวมากันกลาง
ราคาแพง
ผมรับเวฟเองครับ เกมตามนี่ไม่น่าใช่เรื่องเล่นๆ
ป่ามันบัฟฟ้าเรายังไม่เกิด ประกบดาบ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ปง
ประกบดาบ
ถ้าเราไปกลางก็ไม่น่ามีอะไร อืม มีประเด็นแล้วนะ เราคือ offlane ผู้โดดเดี่ยวหน้าที่ของเราคือเคลียร์ creep
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ประกบดาบ
อาจจะโดนปิดได้นะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาหลอกไปล่างอาจจะมีมาแกงก้า ไม่ก็เอเลนดอร์ โอเคมันโผล่ล่างหมดโผล่ล่างหมด ผมจะไปดูแดงมันนะ
ผลไม้พิเศษที่หา
หวานหมูสิครับ ขอบคุณครับพี่ มันไม่รู้ตัวเลยนะ รอห้าวิสี่วิ สามวิสองวิหนึ่งวิ มี flicker ด้วย ชืบ ปั๊บ เรียบร้อยระวังคนปิด เอเลนดอร์โผล่ล่างแบบนี้ชิวครับไปแล้ว โผล่สามเลยนี่มันกะเอาตาย ไม่เป็นไร เมลออฟเพนไปกันต่อ ดักนะแต่เลือดจริงๆไม่ไม่ค่อยพร้อมเล่นเท่าไหร่
ทุกสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
เฮ้ย อุ้ยอย่าไปแล้วพี่ เอาสุดจัด เอาสุดจัด เออได้ช็อตไฮไลท์กลับแล้วกลับแล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยนะคอร์ดวับ ไม่ดีนะครับ toxic แต่บางคนมันก็เรียกว่าแบบเป็นเทคนิคใช่ป่ะล่อศัตรู ก็ว่ากันไปเฮ้เฮ้ หืมเดี๋ยวมะ โอ้ย จอยหลุด
หากเป็นศัตรูแล้ว
อ้าวโดนนะโดนนะยุ้ยเรียบร้อย เราไม่ต้องทำอะไรเขานั้น อันนั้นนั่นไหน อันนั้นนั่นไหนอยู่คนเดียวเหรอ อยู่ไหมจ๊ะ น้องแวนจ้า
ประกบดาบ
ตุ่ม
ยังไม่พร้อม ประกบดาบ
ค่อนข้างยาก เพื่อนไม่กล้าบวก ผมรอดักที่เดียวมะ ไปสิครับจังหวะไล่ลาดให้หมดลาดให้หมด ลาดให้หมดอย่าให้เหลือ อันนั้นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่ ได้ข่าวว่าวืดได้ข่าวว่าวืด
มุ่งไปข้างหน้าสู่โลกใบใหม่
ตุ่ม ตัวนี้มัน
ออกไปแล้ว
เราออกทอยนะเรากลัวยุ้ยมันเบิร์ด ขี้เกียจกลับบ้านบ่อยๆ
ช่วยดู
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
รับอีกเวฟดีไหม เฮ้ยเรียวม้ามันเฮ้ย ฮะแลมมากอันนี้ฮะแลมมาก ฮะแลมมากโอ้ เออใช่เราเนี่ยแหละอาจจะได้ โลมมันด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
เกือบ โดนซอยยิกเลยแวนนี่มันแรงมากเลยนะ น่ากลัวต้นเกม ซิกแซก แซก เช็คดาร์กนิดนึงโอเคยังไม่เอา
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ไม่มีป่านะฝั่งนู้นก็ไม่มีป่าเหมือนกันเพิ่งตายไป อ้าวสวัสดีครับ เวลสิบสองเราชิลนะเวลสามเราจะตันเอ้ยไม่ใช่เวลสามอันตินี่ไงสามละ
ผลไม้พิเศษ ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดฝึกภาคนะครับยังไม่เก่ง วิกเข้าไปเอาเลยมันมีไว้ใช้อ้าว <laughs> โอ้อะไรอ่ะอดเท่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เรารอแบบสังหารหมู่ทีเดียวเอออยู่กับเพื่อน
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ไม่มีใครตีเลยเหรอ นาคอสตีไหม
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้โจมตี
ได้อะ
Dark Slayer
จะเอาเหรอ โอ้โหล่างหมดเลยอะ เฮ้ยเอเลนดอร์จังหวะนี้ จังหวะ
ทุกคนล้วนมีพลัง
นี้ สู้มันไม่ได้นะเราเป็น fighter ถึงพูดอย่างนี้ผมก็เข้าไปแล้วล่ะ <laughs> แล้วเป็นแต่ก่อนผมเข้าไปแล้ว คือ
ทุกสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าไปทั้งนั้น
เฮ้ยลืมเคลียร์เลนโอไม่นะไม่ ไม่นะไม่ น่าจะทันอยู่ ขอโทษครับพี่นะคอส ผมว่าผมอยู่ที่นี่นานเกินไป
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เรากลับไปทำหน้าที่ของเรา เคลียร์ wave ยิ่งดัน wave สูงมากเท่าไหร่โอกาสชนะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดักไหมดักเลย
ผลไม้พิเศษ
ตีป้อมด้วย
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
อ้าวทอยก็มา
หินอันดูรา
ดักก่อนจังหวะนี้ รอมันสไลด์ นี่มันไม่สไลด์ว่ะ เฮ้ยมันรู้มันรู้ โอ้ my god โอ้ my god เออละกลางสามบนน่าจะมีตัวสองตัว ไปหมดแล้วเราเข้าไฟช้า
ความเชื่อใจนั้น
ไม่นะไม่ไม่นะไม่
ราคาแพง
นี่ไง ROV เกมตีป้อม มันไม่สนใจเราเลยนะมันเอาคิวอย่างเดียว เราก็ค่อยๆเนียน
หากเป็นศัตรูแล้ว
เนียนไปเรื่อย
ก็จะเป็นศัตรูตลอด
เฮ้ยอย่าไปแล้วไปแล้วไม่สู้หรอกตัวนี้ซิกแซก หน้าที่เราคือเคลียร์ครีป เอาแล้วโอ้โห เอางั้นเลยเหรอนาคอส คาป้อมเลยนะ รอไหมรอเรียวมะตัวอะไรก็ได้ มีฟิกอยู่
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ของมีไว้ใช้ ถ้ามันดันเวฟสูงมีโอกาสตายนะครับ ไม่ไงครับ ไม่ไงดันเวฟสูงมีโอกาสตาย นี่ไงเจอแล้ว เจอตัวแล้ว คนดันเวฟสูง ชึบนะขอบคุณครับ ยังเวฟกลาง ชึบ อ่ะ ทำอะไรเนี่ย
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ออกล็อกชิลนะกันเบิร์ด เราสามารถแทงให้เพื่อนได้ เฮ้ยมันเอาสุดปะนะ รอนะครับ รอแวนนะครับแวนกระยุ้ยอ้าวรอทำไม อ้าวแวนกระยุ้ยอาจังวะนี้กูลึกแล้วลึกแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมพลาดจริงนะผมเปิดไฟแล้วแบบมันลึกเกินนะเพื่อนตามไม่ทันถ้าเพื่อนตามทันแล้วอาจจะได้นะได้หมดเลยอะ มาหลอดกระโดดสวยๆ ทีมที่เก่งนะคือทีมที่อยู่ฝั่งนู้นยังไงล่ะ
ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เราเคลียร์ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันดันเว็บสูง ถ้ามันเข้าเราพลิกตามนะครับ เลือดมันน้อย หรือจะดักดีนะ
ผลไม้พิเศษ
ดักดีไหม
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ดักหรือลึกลึก อันนี้เรียกลึก
หินอันดูรา
ผมไปดันเวฟดีกว่าโรม ผมก็โทษ ผมไม่ได้ดันเวฟไว้
An enemy has been defeated. ทุกคน
โอ้โหโรมผมทำแทนหมดแล้ว
ล้วนมีจุดอ่อน
พี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ดันเวฟไว้ว่ะ จริงครับเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว เรามีแต่ตัวต้นเกม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
อ่านาคอสจะแยกดัน จะไหวเหรอ ให้นาคอสแยกดัน
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย
ดัก
ถอย
เฮ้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 เพื่อมันโผล่มา ผมแยกดันดีกว่า
ต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ไม่ไหวจริงเกมนี้ ไม่ได้หยิบเรียวโม ถ้าเรียวโวหยิบมานี่รับรองโยนนะครับ <laughs> ตัวมันต้อง เลี้ยงให้เพื่อนนะแต่ถ้าเอาไปป่าคือต้องให้เพื่อนเลี้ยง
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ประกบดาบ
เอน่าผมก็เล่นไม่ค่อยไม่คล่องซะด้วย โยนโซน ไปไป let's go let's go
ทุกคนล้วนมี
อุ้ย ถ้าไม่มีทอยนี่เจ็บนะน่ะ นี่คือการเล่นเยน่าในรอบ รอบเท่าไหร่
ยอมแพ้ซะ
น่าจะหลักเดือนนะ
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นแต่เรียวมะ
ประกบดาบ
ผมเลิกเล่นเยน่าแล้วมาเล่นเรียวมะแบบเป็นปีๆเลยนะ เยน่าก็มีกดบ้าง ตัวมันเก่งไง แต่เรียวมะตัวมันสนุกกว่า แล้วแต่คนชอบ อือหื
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
อ ครับผม เรียวมะตัวนี้ ช่างมีเซนส์ แต่ก็ไม่แปลกหรอก
ยอมแพ้ซะ
ไอ้ยา แทงอะไรครับ เอาแล้วไง ไฟเกอร์โยก ไปแล้ว ผมไปแล้ว โอ้ไม่นะ แต่ไม่เป็นไร
รวมกันเราอยู่
เกมเรามีแพ้มีชนะนะ อือหือ มาฟ้าเกิดยัง โอเค มาฟ้าเรายังไม่เกิด อ้าว ไม่โดน <laughs>
ประกบดาบ
เราจะปล่อยให้อีดินเคลียร์เวฟดีหรือเปล่า จริงๆผมอยากลงไปดันเวฟมากเลยนะแต่อาจจะโดนปิดเหมือนเดิม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
เพื่อนเขาซ้อนดีมากเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นาคอสเข้าไปก็น่าจะตายอ่ะ เฮ้ย เปิดเลยเหรอ
ทุกวัน
เกินไปมั้ง เกินไปมั้ง นี่ติดผิดตายเรียบร้อย แกงก้าเก็บหมด เฮ้ย เอ้า ไม่ตายอ่ะ ไม่ธรรมดา แล้วผมจะเข้าไปเบิร์นแบบ เครื่องบินแบบพุ่งชน เขาเรียกว่าอะไรนะ ดับเครื่องชน แบบอาชึบฟิกเกอร์ แบบนี้เขาเรียกโยน ปุ้ง ปุ้ง เฮ้ย รอด อือหือ อีดิน โอ้โห อ้าว มาแกงก้าสวยครับไหลดาร์ก
รวมกันเราอยู่
ไหวหรือเปล่า เราควรทำ wave ล่างนะ มันจะได้แบ่งคนไปเคลียร์ wave แล้วเราก็จะไปเติมไฟก่อน
จงเตรียม
อ้าวนี่ไง คิดแบบสองต่อ เราก็จะมีคลิปโผล่มาอีก wave หนึ่งเฮ้ย สวยงามครับ เพื่อนเราได้ dark มีโอกาสพลิกได้นะ คือตอนนี้แบบตัว late game เขาค่อนข้างเยอะ แบบยุ้ยมาลอชเอเลนเอเลนดอร์นี่ต้นเกม ฝั่งเราก็มีตัว late game แค่แบบ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
นาคอสนี่กลางเกมนะแต่ late game ก็พอเล่นได้
หินอันดูรา
มันคือการดวล เนี่ยต้องเอาไอ้นี่ให้ลง มันก็ไอเนี่ย
ความเชื่อใจนั้น
มันมีเคียวหมดเลยอะม่วงๆเนี่ยตัวม่วง
ราคาแพง
พวกตัวม่วง อีลินเราก็แรงเกิน เฮ้ยตายนะ ตายนะ เฮ้ยไม่ธรรมดา ตายนะ ติดคีบว่ะ
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
เฮ้ย เฮ้ยอยากเข้ามาเลย เอาไหม เอาไหม เพื่อนเอาไหม ตีป้อมก่อนเพื่อความชัวร์ โอเคสวย สวยอยู่ เฮ้ยตามไหม นี่ไง นี่ไง โอ้โห อีกแค่ครั้งเดียว กล้าหาญ ที่แปลว่าอาจจะโดนปิด เขาจะโดนปิดหรือไม่ หรือเขาจะได้บ้าน เขา เขา เขาได้บ้านเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ชนะแบบโยนโยน <laughs> แย่งตัวคนอื่นเล่นต้องโดนซะเอง ไม่มีใครได้กล่าวไว้ ไป คอมมานเดอร์สอง ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่ดูยันจบคลิปทุกคนนะครับ ก็เป็นการอัดคลิปแรกของผมเลยนะ ในช่องนี้ คือจริงๆแล้วผมมีช่องเก่านะ ที่ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกม เป็นแบบเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ ทำอะไรแบบ เรียกว่าไงอะ ดูไม่ได้มีอะไรแบบน่าสนใจ ผมก็เลยเปลี่ยนมาทำแบบแนวเกมบ้างนะ โอเค และทีนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ดูจนจบคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ